สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ ชาวราศีสิงห์คือคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นะคะ การงานการเงินความรักนะคะ เราเริ่มที่ การงานก่อนเลยนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอไพ่3ใบนะคะ ว้าว การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานต่างประเทศโดดเด่นมากนะ ถ้าคุณได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับราชการ การต่างประเทศนะคะ ออนไลน์ก็เด่นเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณทำงานเป็นคู่หรือทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ ของความรักอะเกี่ยวกับคู่รักเกี่ยวกับ ของใช้ของผู้ชายผู้หญิงนะคะของหรือแม้แต่ของใช้ในบ้านก็ได้หมดเลยนะ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรที่เกี่ยวกับการแต่งตัวก็ได้หมดเลยนะคะจะโดดเด่นมากยิ่งขายออนไลน์ยิ่งโดดเด่นในช่วงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแล้วถ้ายิ่งทำด้วยกันเป็นคู่มี partner นะคะจะดีมากจะช่วยกันแบบ ผลักดันอุ้มชูบินคู่เลยนะคะดีมากนะใครที่ อยากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วว่ามีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนได้แต่ในบางคนก็ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้เริ่มสมัครนะแต่อยากเปลี่ยนงานอะไรเงี้ย ก็สามารถลองมองได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีเกณฑ์แบบเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะอาจจะมีคนเนี่ย มาชวนคุณไปทำงานก็เป็นได้นะคะถ้ามีก็ไปแล้วจะประสบความสำเร็จ นะคะ ในตำแหน่งหรือหน้าที่หรือมีคนที่แบบว่าเอาตำแหน่งสูงๆมาให้คุณก็เป็นได้นะคะคว้าเอาไว้นะคะเพราะว่าเขาเห็นความสามารถของคุณอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบโอ้โหชอบคุณจังเลยนะคะชาวราศีสิงห์นะคุณจะโดดเด่นอ่ะคุณผลงานคุณจะโดดเด่นจนเข้าตาใครต่อใครแล้วเขาก็จะมาเชิญชวนคุณไปทำงานด้วยนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จดีมากนะคะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีด้วยนะคะหรือแม้แต่ใครที่อยู่ในองค์การใดๆนะคะองค์กรไม่ใช่องค์การอยู่องค์กรใดๆอ่ะคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเพราะว่าผลงานคุณโดดเด่นคุณจะมีผู้ใหญ่ สนับสนุนหรือมีผู้ใหญ่เห็นและถูกใจในผลงานของคุณนะคะแล้วคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะ งานดีมากนะคะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศโดดเด่นเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูการเงินนะคะไพ่คู่แท้ขึ้นเลยนะ ที่ไปตกการงานนะ <laughs> อ่ะมาการเงิน การเงินนะคะ การเงินเนี่ย คุณคิดกำลังอยากจะลงทุนธุรกิจบางอย่าง หรือลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่า มันไม่ได้ง่ายนะคะ กับการลงทุนนั้นน่ะ อาจจะมีการติดขัดนิดหน่อยกับการลงทุน มันมาเรื่อยๆ เงินไม่ขาดนะคะ แต่ว่าอาจจะมีความแบบสับสนนิดนึงในการใช้เงิน หรือว่าช่วงนี้อาจจะมีแบบมีอุปสรรคเข้ามา มีการติดขัดเรื่องการเงินนิดนึงนะคะ เงินที่คาดหวัง เงินที่หวังไว้อาจจะมาช้าสักนิดนึงนะคะ จะต้องรอก่อนนะคะ อาจจะไม่มาตามวันที่คุณคิดไว้ แต่เดี๋ยวจะมานะคะ แต่อาจจะล่าช้านะคะหรือยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครยืมเงินคุณไว้ก่อนนะ แล้วเขาบอกว่าวันนี้จะมาให้อ่ะ อาจจะล่าช้าวันนี้จะไม่ได้ แต่เขาไม่โกงนะ แต่เขาจะยื้อเวลาไว้สักนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบ เอ้ย เขาก็ติดขัดนะ ขอผัดไปอีกนิดนึง อะไรประมาณเนี้ย สัก2วันนะคะ หลังในวันที่นัดกันขออีกสัก2วันอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะคะ แต่เงินไม่ขาดนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะเสียเงินไปกับการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางต่างประเทศ หรือเสริมเติมแต่งให้คุณเองนะคะ หรือเสียเงินไปกับการแบบไปพักผ่อนนะคะใครอยากไปพักผ่อนที่ใดเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้ไปนะคะ ตามธรรมชาติ น้ำตก ป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็ ระมัดระวังการเงินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าการเงินจะอาจจะติดขัดนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่เยอะนะ เงินติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดท้ายสุดสุดท้ายเดี๋ยวเงินจะมานะคะ ประมาณนี้นะคะ คือ ยังไงคุณก็ได้รับความยุติธรรมกับการเงินอ่ะ <laughs> ถึงมันจะช้าแต่ได้อ่ะ มาช้าดีกว่าไม่มานะ ทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไร ว้าว ว้าว อู้ <laughs> แม่ ความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ดีมาก มีความรัก ความห่วงใย ความโรแมนติกนะคะ คือแบบละมุนละไม รักหวานชื่นนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ รักหวานชื่น รักหอมหวาน รักแบบรักโรแมนติกนะคะ อยู่กันแบบครอบครัว คือครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญของคุณนะคะ ประมาณนี้เลย มีความรักที่ดีนะคะ รักกันมั่นคง ยาวนาน คู่ของคุณนี่เป็นเกณฑ์ที่น่าจะมีอายุน้อยกว่า หรือไม่น้อยกว่าก็มากกว่านะคะ ประมาณนี้นะ แต่มีเกณฑ์ที่จะมากกว่า เพราะว่าไพ่พระอินทร์เป็นคนที่ผู้ใหญ่นะคะ เป็นผู้ใหญ่ที่แบบประสบความสำเร็จสูง มีตำแหน่ง มียศนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทรัพย์สินเงินทองจริงๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คู่ดี <laughs> คู่ดี คู่ดี คือไพ่ดีมากนะคะ ความรักของครอบครัว ความอบอุ่นของครอบครัว สถาบันครอบครัวเป็นอะไรที่ชาวราศีสิงห์ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะคะ รักครอบครัว เป็นคนที่แบบ ถ้าใครเป็นผู้ชายคุณจะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่รักครอบครัวมากนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเจอครอบครัว คุณจะเจอคู่รักที่ดี ครอบครัวที่ดีนะคะ อบอุ่นนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดก็มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ที่จะแบบมีคนใหญ่คนโตคนมีฐานะเข้ามาพร้อมตำแหน่งและลาภยศทรัพย์สมบัติเลยทีเดียวนะ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณอีกนะ เพราะว่า ด้วยไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยมีความลังเลไม่แน่ใจนะ คือคุณมองเห็นถึงคนโสดนะคะ คนโสดอยากประสบความสำเร็จ อยากมีหน้าที่การงานที่ดี ตำแหน่งที่ดีนะคะ ถึงจะมองความรักก็คบเป็นเพื่อนนะ ใครที่เป็นโสดนะคะ มีคนเข้ามาเนี่ย อย่าเสียโอกาสนะคะ คบไปก่อน คบไปก่อน เพราะว่าดูแล้วเป็นไพ่ขึ้นสวยมาก ถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ มี power มีตำแหน่ง มีอำนาจนะคะ คบไว้ไม่เสียหายนะคะ คนโสด <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีมีความสุขนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ